สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับซ่อมบอร์ดจีนนะครับลูกค้าส่งมานะครับ ของคุณพี่บุญเลิศนะครับ อาการนี่มีจดหมายน้อยมาด้วยนะครับนี่ ชอบมากเลยนะครับลูกค้าที่มีจดหมายน้อยมาแบบนี้ อธิบายอาการมานะครับคือ นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าจะส่งงานซ่อมผมนะครับเอาอันนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเขียนอาการมาแบบนี้เลยนะครับชอบมากเลยนะครับลูกค้า ทั้งหลายควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เขียนมานะครับอาการเบื้องต้นเปิดไฟไม่ติด นะครับเปิดไม่ติดไฟหน้าปัดไม่แสดงนะครับไฟในบอร์ดไม่ติดไฟบอร์ด EGS ไม่ติดนะครับสรุปก็คือไฟไม่ติดสักอย่างเลยนะครับอาการก็คือนะครับภาค จ่ายไฟไม่ทำงานนั่นเองอาการนี้นะครับ อาการนี้หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับโดยเฉพาะสายช่างนะครับที่อาการที่ว่าไฟไม่ติดเนี่ย หลายๆคนก็คงจะเดาออกนะครับ ว่ามันเป็นที่ชุด supply ชุดนี้นะครับ ถูกต้องนะครับชุด supply ชุดนี้อาจจะมีปัญหาอยู่แต่นะครับ ไม่มีไฟมันจะไม่มีควันนะครับก็คือความหมายของผมก็คือว่า ชุดนี้จะไม่เสียถ้ามันไม่มีสาเหตุเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญกว่าจุดเสียก็คือสาเหตุที่ทำให้มันเสียนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าจะซ่อมชุดนี้อย่างเดียวต้องไล่ดูเลยนะครับว่าจุดไหนที่สามารถทำให้ชุด supply เสียได้นะครับชุดจ่ายไฟนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นชุดจ่ายไฟนี่นะครับมันจะเป็นเขาจะครอบเป็นโซนไว้อยู่นะครับ12โวลต์นะครับภาษาจีนอ่านไม่ออกแต่พูดได้นะครับ จะพูดทำไมเนี่ย นะครับชุดนี้นะครับเขาทำเป็นโซนไว้อยู่นะชุดนี้จะเป็น supply นะครับหรือว่าชุดจ่ายไฟนะอย่างที่บอกถ้าชุดนี้เสียมันต้องมีสาเหตุนะครับ เช็คด้วยว่าไดโอดครับ Zener ไดโอดชุดนี้นะครับเสียไหมตรงนี้ชอบช็อตนะครับ แล้วก็นะครับตัว controller พัดลมนะครับบางทีต่อพัดลมหลายตัวหรือพัดลมกระแสสูงทำให้ตัวนี้ช็อตตัวนี้ช็อตนะครับทำให้ชุดจ่ายไฟเสียด้วยเหมือนกันนะครับหรือนะครับ บอร์ด EGS ช็อตหรือว่า MOSFET ช็อตนะครับสรุปก็คือว่ามันเป็นไปได้ทั้งบอร์ดเลยเพราะฉะนั้นแล้วอาการชุดจ่ายไฟเสีย ต้องเช็คทั้งบอร์ดเลยนะครับนะต้องเช็คทั้งบอร์ดเลยมันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ ชุดนี้เสียนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องสรุปแล้วก็ต้องไล่เช็คทุกจุดอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะซีเนอร์หรือไดโอดชุดนี้ชอบมีปัญหานะครับถ้าเช็คแล้ว ว่ามันไม่ช็อตจริงๆนะครับก็แสดงว่าอาจจะต่อไฟเข้าเกินต่อแผงเข้าเกินนะครับต่อแบตเข้าเกินอาจจะทำให้ชุดจ่ายไฟชุดนี้เสียได้นะครับ อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับผมจะ ไม่ได้ไม่สะดวกถ่ายซ่อมให้ดูทุกขั้นตอนนะเดี๋ยวแต่จะมาบอกจุดเสียต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เช็คก่อนนะครับ แล้วจะมาบอกว่าจุดไหนเสียบ้างนะครับ มันเสียเพราะอะไรนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็อย่างที่บอกไล่เช็คหาจุดเสียนะครับ ผมจะได้เช็คทั้งหมดเลยนะครับ จนมาถึงชุด supply นะครับ แล้วจะมาบอกว่าสาเหตุที่เสียมันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทดสอบโดยการจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดก่อนดูก่อนอาการมันเป็นอย่างที่ลูกค้าว่าจริงๆไหมนะครับ แล้วก็สังเกตอาการนะครับ เพื่อวิเคราะห์อาการเสียนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ ถอดบอร์ด EGS ออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ถอดได้ถอดออกก่อนนะ เพื่อที่จะเช็คระบบจ่ายไฟนะครับ ถ้า ระบบจ่ายไฟคือความหมายคือว่า ระบบจ่ายไฟต้องทำงานก่อนที่ชุดอื่นจะทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้น EGS ไม่เกี่ยวถอดมันออกก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะจ่ายไฟเข้านะครับ ชึบ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์อาจจะไปเอาสัก 2 แอมป์ก็พอ นะครับ ตั้งโวลต์ไว้ที่ 25 โวลต์นะครับ สั่ง on นะครับ จ่ายไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดแล้วมีการกินกระแสนิดหน่อยนะครับ มีการกินกระแสแต่นะครับ LED ไม่ทำงาน บอร์ดตัวนี้เป็นรุ่นที่มีหน้าจอนะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าบอร์ด LED ตรงนี้จะต้องสว่างทันที ไม่เกี่ยวไม่มีสวิตช์ ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ควบคุมด้วย หน้าจอนะครับ LED ต้องทำงานก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ ปิด supply ก่อนนะครับ นี่สังเกตดูจับดู ตัวนี้นะครับ MOSFET นะครับ MOSFET ชุดจ่ายไฟร้อนนะครับ ร้อนแต่ไม่มี ไฟออกมานะครับ ถ้าไฟมีผลิตไฟออกมาได้นะครับ LED ต้องติดนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เมื่อ MOSFET ร้อนแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างช็อตอยู่นะครับ แนวทางวิเคราะห์อาการถ้า MOSFET ร้อนนะครับพูดผิด ถ้ากินกระแสนะครับแนวทางวิเคราะห์อาการ ถ้ากินกระแสแบบ กินไม่เต็มที่อย่างผม limit ไว้ 2 แอมป์มันกินเมื่อกี้กินแค่ 0.1 หรือ 0.09 แอมป์มันกินแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ เราจะวิเคราะห์ได้จากกระแสว่านะครับ MOSFET ชุดจ่ายไฟมันไม่ช็อตนะครับ MOSFET ชุดจ่ายไฟอาจจะยังไม่ช็อตนะครับ เพราะว่าถ้าช็อตมันต้องกินกระแสแบบเต็ม max นะครับ กินกระแสทั้งหมดที่เราตั้งไว้เลย อย่างผม limit ไว้ที่ 2 แอมป์มันจะกินเต็มที่ 2 แอมป์เลยนะครับ ถ้ามีอะไรช็อตอยู่นะครับ รวมไปถึงเราดูจากกระแสเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ วิเคราะห์ถึงอาการเสียได้เลยว่าIGBT หรือว่า MOSFET ชุดพวกเนี้ยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะไม่เสียนะครับ เพราะว่าจ่ายไฟเข้าแล้ว มันไม่กินกระแสหรือกินกระแสน้อยนะครับ ก็แสดงว่า IGBT นะครับ อาจจะยังไม่ช็อตนะครับ อาจจะยังไม่ช็อตคำว่าอาจจะก็คือว่าอาจจะยังไม่ช็อตหรืออาจจะเสียอยู่ก็ได้ อาจจะมีตัวเสียอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องตรวจเช็คอยู่ดี ต้องวัดทุกตัวอยู่ดีนะครับผม แต่ที่ผมบอกว่าอาจจะยังไม่เสียคืออย่างน้อยนะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วมันไม่กินกระแส เราสามารถอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าชุดที่แพงที่สุดแล้วก็ชุดที่หลักๆเลยก็คือตระกูล IGBT เรามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เสียค่อนข้างที่จะสูง อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจได้แล้วนะครับ โอเคต่อมามันกินกระแสนะครับ เพราะอะไรนะครับ ปกติมันจะกินกระแสอยู่แล้วแต่นะครับ เมื่อมันกินกระแสแล้วแต่ไม่มีไฟออกมา แสดงว่าต้องมีตัวช็อตอยู่ และเมื่อมาจับดูที่ MOSFET นะครับ MOSFET มีอุณหภูมินะครับ มีความร้อนนะครับ เราก็ต้องวัด MOSFET ดูนะครับว่า ช็อตเองไหมเสียเองไหม เบื้องต้นผมได้ทำการ วัดดูแล้วนะครับ MOSFET ภาคจ่ายไฟมันไม่เสียนะครับ ยังไงขอโทษด้วยที่กล้องมันสั่นแล้วก็ พลิกบอร์ดกลับไปกลับมานะครับ โอเคเพราะว่าถ่ายทำมือเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับเช็คแล้ว MOSFET ภาคจ่ายไฟไม่เสีย แต่มีอุณหภูมิแต่ร้อนนะครับ ถ้าอาการนี้เช็คแล้วไม่เสียแต่ร้อน แสดงว่าตัวอื่นทำให้มันร้อนนะครับ สาเหตุมาจากชุดอื่นนะครับ ไล่เช็คดูแล้วซีเนอร์นะครับ กล้องผมโน้ต4นะครับ เดี๋ยวนี้เข้าไปถึงโน้ต20กันแล้ว ยังไงถ้าไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ ยังใช้โทรศัพท์รุ่นปู่อยู่เลย โอเค ผมวัดดูแล้วนะครับซีเนอร์ไม่ช็อตไดโอดไม่ช็อตนะครับ ผมวัดมาถึงแค่นี้นะ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ ยังไม่ ไปถึงไหนเลยนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะครับซีเนอร์ก็ไม่ช็อต ไดโอดก็ไม่ช็อต MOSFET ก็ไม่ช็อต แต่มีอุณหภูมิ แสดงว่านะครับมันมีตัวอื่นที่ทำให้มันช็อตอยู่นะครับ ที่ทำให้มัน รู้ได้ไงว่าทำให้มันช็อตก็เพราะว่ามันกินกระแสนะครับ มันมีการกินกระแสแต่ไม่มีไฟออกมาตรงนี้นะครับ ต้องมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่เช็คแป๊บหนึ่งแล้วจะมาบอกว่าจุดไหนช็อตนะครับ ครับ หลังจากที่ใช้เวลาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ทดสอบนู่นนี่นั่นนะครับ ร่วมชั่วโมงเลยนะครับ ปรากฏว่านะครับหาสาเหตุไม่เจอ นะครับ บอร์ดจีนกลายเป็นปัญหาใหญ่ซะงั้นนะครับ ทั้งที่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ชุด supply มันไม่ทำงานนะครับ MOSFET ร้อนนะครับ มีการกินกระแสนิดหน่อยนะครับ MOSFET ร้อนนะครับ ผมเปลี่ยน ไล่เปลี่ยนอะไรนะครับ แม้กระทั่งแกนนะครับแกนบูทนะครับ2ตัวนะครับก็เปลี่ยนนะครับแต่ก็ยังอาการเดิมนะครับไม่หาย ไล่เช็คบอร์ดนะครับไล่เช็ค R นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีตัวไหนเสียเลยนะครับแต่ไม่ทำงานซะงั้นนะครับ ผมลองจ่ายไฟตรง 12 โวลต์นะครับเข้าที่ output ของมันปรากฏว่านะครับใช้งานได้ปกติสรุปก็คือว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งหลัง supply นะครับทุกอย่างปกติไม่มีตัวไหนเสียนะครับจ่ายไฟตรงใช้งานได้ LED ติดหน้าจอติดใช้งานได้ปกติแต่นะครับ ถ้าจ่ายด้วย supply ตัวในตัวของมันเอง มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงานแล้วก็ MOSFET ร้อนอย่างที่บอกนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับอาการนี้ก็แปลกๆนะครับ หาสาเหตุไม่เจอนะครับไดนะครับแม้กระทั่งไดเคยลองเปลี่ยนแล้วนะครับ ไดเอาของตัวที่ใช้งานได้มาใส่ มันก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็งงอยู่ นะเปลี่ยนอุปกรณ์เกือบจะทุกตัวแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับผมเคยเจออาการเนี้ย สองรอบนะครับตัวนี้เป็นตัวที่2ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นก็คือจบไม่ลงเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยอาการเดียวกันเลยนะครับ ตัวที่2แล้วนะครับก็ พยายามหาสาเหตุอยู่นานพอสมควรเลยเป็นชั่วโมงเลยแต่ก็ไม่จบนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ บอร์ดตัวนี้นะครับต้องทำเอางานตัวอื่นออกก่อนนะครับเพราะว่านานแล้วใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ก็เอาไว้ ซ่อมบอร์ดตัวอื่นออกสักพักแล้วค่อยเอากลับมาลองใหม่ทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบอร์ดจีนชุดนี้บอร์ดจีนตัวนี้นะครับต้องมี EP 2นะครับส่วนคลิปนี้เป็น EP 1นะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามชมกันนะครับหวังว่านะครับจะมี EP ที่2มาให้ชมกันนะครับถ้าบอร์ดตัวนี้ซ่อมได้นะครับซ่อมผ่านก็จะมี EP ที่2มาให้ชมกันแล้วจะมาบอกว่ามันติดที่ตรงไหนทำไม มันไม่ได้นะครับวงจรเล็กนิดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมชุดปัญหามีอยู่แค่นี้นะครับ หลายคนบอกว่าชุดไดมีปัญหาชุดไดเปลี่ยนแล้วเอาตัวที่ใช้งานได้มาใส่ก็ไม่ได้เอาตัวของมันเองไปใส่อีกตัวหนึ่งกลับใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นชุดไดไม่เสีย นะครับ MOSFET ไม่เสียนะครับ อุปกรณ์ R นะครับ R ทุกอย่างค่าไม่เพี้ยนนะครับค่าตรงเป๊ะเลยนะครับตรงกว่าที่คิดไว้ซะอีก นะครับสรุปไม่มีตัวไหนเสียเลยแต่ ไม่ทำงานงงสิครับผมก็งงเหมือนกันนะครับงงอยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว เจอกัน EP 2สำหรับบอร์ดจีนตัวนี้นะครับ เห็นไหม ขนาดนะครับ ก็ซ่อมมาเป็นหลายสิบตัวแล้วนะครับ ในเรื่องของบอร์ดจีน แต่ก็มีปัญหาใหม่ๆมาให้เรา พบเจอจนได้นะครับ ก็นี่เห็นไหมขนาดก็ถือได้ว่ามีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับสำหรับช่างนะแต่ก็ยังติดอาการง่ายๆนะครับ อาการง่ายๆ แต่แก้ไม่ผ่านนะครับ ก็ งงเหมือนกัน นะครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลยตอนนี้ ถ้าแก้ไม่ได้จริงๆอาจจะต้องเอาชุดจ่ายไฟ ภายนอกนะครับมาใส่นะครับ ชุดจ่ายไฟแยกนะครับ ชุดเดิมมันถอดออกนะครับ เอา ตัวใหม่มาใส่แทนยกชุดเลยนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้วิธีนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน EP 2 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกัน EP 2 สวัสดีครับ